กล่าวคำรับประทานอาหาร
Hola, ¿cómo tal? Tal,
ข้าว ทุกจา
So nice to meet you.
น
You said we should go and get a room.
อาหารทุกอย่าง
No. If you wanna turn it on,
อย่า กินทิ้งขว้าง
go get a light bulb, después hablamos.
เป็นของมีค่า
If you wanna turn it on, go get a lighter, después bailamos.
ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา
มีมากหนักหนา
สงสารบรรดา
สงสารบรรดา
คนยากคนจน
ยากคนจน
อาหารกลางวันมื้อนี้คืออะไรคะลูก
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา น่ากินไหม แล้วก็มีอาหารคาวคืออะไรอีก
ไข่ดาว
ไข่ไม่ใช่ไข่ดาว ไข่อะไรเอ่ย
ไข่เจียว
ไข่เจียว ไม่ใช่ไข่ดาวนะ ไข่เจียวนะคะ แล้วมีขนมหวานคืออะไรใครรู้บ้าง ถั่วเขียววิเศษต้มน้ำตาลนะคะ โอ้โห นี่สงสัยจะหิวแล้วมั้งการ์ตูน อ้าว รับประทานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครู อ้าว รับประทานได้เลยค่ะ
คุณครับคุณครู
ค่ะ
คุณครูครับ
ครับ
คุณครู
อร่อยกินเยอะๆนะครับ ใครอร่อยกินเยอะๆไม่พอเบิ้ลดีอีกเลย แต่ที่สำคัญเราเรียนรู้เรื่องการรับประทานอาหารแล้ว เราต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญเลย เราต้องไม่กินข้าวทำไม ไม่กินข้าวหก ไม่กินข้าวหกลูกนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยกินเยอะๆ อยู่บ้านได้กินอย่างนี้ไหมเนี่ย อยู่บ้านได้กินอย่างนี้ไหมคะ ได้กินค่ะ ว่าไงครับ อะไรนะครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ
บ้านหนูไหม
ก้องบวร อร่อยไหมครับลูก ก้องบวร อร่อยครับ
ข้าวยายบอกกินข้าวลูก
ใครนะ โบอิงกินข้าวเยอะๆลูก
ยายบอกกินข้าวเยอะๆ
กล้องถ่ายอร่อยใหญ่ บวรอย่าดื่มน้ำเยอะเกินลูก เดี๋ยวอิ่มน้ำแล้วก็ไม่ได้กินข้าว กินข้าวก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ก็ได้หยุดแล้ว พรุ่งนี้มีการบ้านด้วยนะ พรุ่งนี้มีการบ้านด้วย
ระบายสีใช่ไหม
ใช่แล้ว ตอนนี้ให้ระบายสีก่อนลูก
คุณครูขอที่ระบายสีด้วยหนูบอกไม่มีที่ระบายสีที่บ้าน
กันบ้าน
ได้ครับ ได้ครับ พูดครับด้วยสิลูก
ครูคะจะบอกมีเรื่องอะไร
เก่งมากลูก
ครูคะ
หนูมีกี่กล่อง
หนูจะเขียนกันบ้าน
ได้เลย เดี๋ยวคุณครูให้เขียนการบ้านนะ
หนูจะเขียนกันบ้านหนูครู
จ้า
อยากเขียนกันบ้าน
ได้ลูก ได้ลูกครับ
ตอนที่ผมนอนมาขอระบายสีได้ไหม
ได้ได้ได้
เข้า
จ๋า
กันบ้าน
การบ้าน เดี๋ยวจะมีไส้กรอกของพี่น้ำด้วยแต่ว่าคุณครูให้ไปกินตอนตื่นนอนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูอิ่มเยอะเกินไม่ดี กินข้าวให้อร่อยนะคะ วันนี้หวยออกอะไรคะ เงียบ <laughs> หวยออกอะไรกันตั้ม ฮะ
ตาห้า
ฮะ อะไรนะ
ตาห้าตาห้าสิบเอ็ด
อะไรนะ หวยออกอะไร
71
71โอเค
509
จัดไปฮะ
509
509เอา
78
78
มันลุ้น79
โอ๊ยเอาสิ <laughs> โอเคโอเคเอารวยทุกท่านค่ะผู้ปกครองค่ะรวยทุกท่าน